พี่ให้เติ้ลแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรให้อยู่ อ่ะ มา อันนี้ อันนี้ Happy Birthday
โอ้โหได้
ติดเองนะ แต่ว่าพี่ขอเติ้ลอย่างเดียว
ครับ
เติ้ลต้องไปรับเชิญคณะพ่อพี่ที่เชียงใหม่ด้วยนะ เดือนมกรา
หาเหรอ
ช่วย
เอางี้แล้วกัน
อืม
ไปไหว้พระในวัด ไปไปไหว้หลวงพ่อแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่ได้บอกเจ้เพิ่งมาบอกเมื่อกี้นี้ มันเป็นการหลอกขอบคุณมากครับที่ยอมให้ผมหลอกขอบคุณมากครับเจ้ ขอบคุณมากครับอ่ะแล้ว
แต่รู้ตลอด อ่ะเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้ฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วกัน
เจ้ โอเคโอเค
นะ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับสำหรับ น้องนุ่นเนชนกเพชรวิเชียรขอบคุณมากครับ
มากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เธอคำ แม้นไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่าเธอคือ ดวงใจ
และท่านก็ได้คลิปที่ตัดไปเป็นที่เรียบร้อย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือสักครั้งท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ เป็นความรักจากศิลปินในบ้านบารมีนะครับ เดี๋ยวจับรางวัลสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจับก่อนนะครับผม อะไรนะจ๊ะ อ๋อหนูชื่อรุ่งฟ้าหนูต้องจับสีฟ้าอยู่แล้ว ฮะสีฟ้าไม่ได้มาอะไรของมึงเนี่ย ผมรักสีฟ้า เจ็ดสามครับ เจ็ดสาม ใครได้เจ็ดสามเดี๋ยวผมหอมแก้มทีหนึ่ง ครับขอบคุณครับ เจ็ดสามครับเจ็ดสาม
เจ้ครับ อ๋อเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ได้
เจ็ดสามครั้งที่หนึ่งเจ็ดสามครั้งที่สองเจ็ดสามครั้งที่สามหมดสิทธิ์เลย
อ้าวมามามาแล้ว
อ๋อมาแล้ว
นี่